มันเดินกลับบ้านไม่ได้กิน เดี๋ยวให้ที่นี่กินเผื่อ อันนี้จะมีพริกไทย หัวสิไคร้กระเทียม ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือขมิ้น ขมิ้นในอย่างหนึ่งคือเป็นอย่างจึงใส่ขมิ้นบางคนเขาเจ้าย่างตามข้างทางเขาเจ้าจะใส่สีน่ะ มันก็งามอยู่แต่ว่ามันบ่หอม อันนี้ใส่ขมิ้นมันเป็นยาตัวแล้วก็หอม แล้วก็ลำ กินเนาะ เพราะมันเหรียญมันปลอดภัยต่อร่างกาย เนี่ยหอมมันเป็นยาพร้อม สุดยอด ที่สุดท้ายมาเขาจึงโรยพริกผงใส่นะจ๊ะ นี่พริกผง เด่นก่อน แกะผงชูรสเนี่ย แกะผงชูรสมาให้แม่นะ เห็นปะ แสบมือได้ปะเนี่ย เนี่ยมึงต้องเตรียมมะนาวไว้ถ่ากูปะเนี่ย เดี๋ยวฟ้าล่างมันแสบมื
อย่างหมูนี่คือหนึ่งฉลองปีใหม่ล่วงหน้า คือถึงวันแล้วเขาจะไม่ให้ทำ ห้ามชุมนุม ตอนที่ยังไม่ประกาศแล้วก็กินก่อน แดกก่อน
โอ้ย
แล้วก็
ไหน
Happy Birthday ลูกชายล่วงหน้า
จัดล่วงหน้าแล้ว เพราะว่ากลัวเพิ่นนั้นฮอดเวลาเพิ่นบ่ให้จัด
เขาดาวน์ไม่มี มีแต่เขาเมีย
อ้ายข่อยได้เข้าหยังอ้าย ฮะ เจ้าเข้าหยัง
เขาเมียคือกัน
เด้อ
เอาถุงเก่ามัน
หมูหนึ่งตัว
ข่อยถิ่ม
ถุงรุ่นนี้มีอีกบ่
บ่แล้ว
อ้าว คั่นๆ เอาใส่ถุงมัดปากไป
เอาหยังโปะไว้นี่ก็ได้ มันมี นี่ หม้อ ยาเจ๊เด้
โอ้ บักใหญ่
หมูแม่
ไปหาซื้ออ้อมบ้านอ้อมเมือง ก็สิได้ไปถามซื้ออยู่หั่นได้ปั๊บโลด หม่องเขา
ก็จะเฮ็ด เออ
ซื้อตัวเป็นมันมาโลดว่าซั่น เขาชำแหละไว้แล้ว
เขาเอาไปทหารใช่กัน
ต้องโทษท้าวสายัณห์ ตอนแรกเพิ่นว่าซื้อหม่องนี้แหละซั่นนี่ หาพาเมียอ้อมเบอร์
พันกว่า
อยากพาเมียอ้อมซื่อๆ แม่นบ่ อยากพาไปขับรถเลาะเล่นซื่อๆ แม่นบ่ ฮะ
บ่แล้ว เมียว่าอยากฆ่าเนาะ
โอ้ย อยากฆ่าเยอะผัวเนี่ยฆ่า
ผู้ข่อยไปซื้อนี่แหละตัวละ500ตัวนี้ แบบหมูเขาหมูซีพีนี่แหละมันตกเกรดเขา เขาเลยคัดออก
ซุปีไปเอาอยู่ชุมแพน่ะ ก็
นักไข่นี่เห็นไหมนะ
ตัวละถูกคือกัน หมูฟาร์มเขาเจ้าหั่นน่ะตัวมัน
เออหมูฟาร์มมันน่ะ
มีตำหนิหรืออิหยังก็บ่รู้ล่ะ
เออ ยัง
ต้องใส่นี่นะจ๊ะ
ค่าน้ำตัวมันก็ ไข่หำใหญ่หำใส่ลุงหำอหย่าง
อืม
พอพอพอ
ฟองไข่ไข่อูปูที่มันสายดือมัน
นี่นะจ๊ะสูตรของฝนเองนะจ๊ะรับรอง แซ่บที่สุดในโลก แล้วก็เค็มที่สุดในโลก ให้มันเค็มไม่โทษอายข่อยเด้อ ถ้ามันแซ่บก็โทษเขาบอกว่าเป็นฝีมือฝน รอตอนเวลาสุกนะจ๊ะตอนเย็นบ๊ายบาย
ตอนนี้เขา นอนอยู่ใน กระมังแล้วนอนอยู่ในถาดแล้วครับ
โอ้ยมดเนี่ยจะมันหลายเนาะ
ผักอันนี้ กินเมียงทีนี่ เมียงหมูติ
หมูลุยสวน
เอาผักโปกๆไว้ก็ ฉีกกินเลยติวัน
ไปเข้ากล้อง อะ
เออเด็กน้อยเข้ากล้องไม่ได้
นนบไปนั่งข้างอ่าวสัง
ไม่เด็กน้อยเข้ากล้องไม่ได้หรอก
โอ้เด็กน้อยบ่ต้อง
สักครู่สักครู่ แป๊บหนึ่งก็พอ
ตาย
เด็กน้อยอายุไม่ถึง18 ปีเข้ากล้องไม่ได้
อันนี้มันก็19แล้ว
ไอ้ยักษ์ก็ไอ้ยักษ์เด็กน้อยอย่าไป
แต่ว่ายักษ์ยัง34ไว้เนาะ อันนั้นแห่งใหญ่กว่าตัวนั้น
สุกบ่าย
ยังว่า สุกนะ
สุกตัวเนาะปิ้งแต่บ่ายโมงหุ่นแหม
นักทานเครื่องสอบนะ
มันจังซั่นละอันนี้มันต้องหอมๆห้อยโอเฮ็ดเทื่อนั้นเฮ็ดซ้ำนี่แล้วได้กินตีสอง
เออ <laughs>
บ่สุกอีหลีเนี่ย
ข้อย เห็นฝีมือผู้ย่างแล้วเปิดแม่นร้านหมูหันไปหยังซั่นดอก
ย่างเองแล้วกินเองนะ
หมูมันตัวใหญ่แน่เนาะเทื่อนั้นได้กินตีสองยังว่า
เออ มันหาซื้อบ่ได้ซื้อได้ตัวสดมัน
ครับ
คันซื้อคันได้ก็สิบักตัวใหญ่หั่นแหล้ว เลยไปเอาหม่องเขาหั่นเขาหันไว้
ตอนนั้นพ่อโอซื้อตัวสดมันนั่นเครื่องในมันก็ต้มนะ
อันนี้บ่มีเครื่องในซ้ำ
ห้องท้อง
เขาชำแหละไว้แล้ว
ครับ มีอยู่ทั้งอย่างน่ะมันมีหลายโพดหมูตัวละ พันตัวละ1,700 1,200
นี่ก็ 1,200
น้ำพ่อใหญ่ลิ้นนี่ น้ำพ่อใหญ่ไหวนี่ผู้หนึง
1,200มันได้เครื่องในมันยังดีนะอันนี้ไม่ได้อย่างไร
ครับเพิ่นเขามาเฮ็ดเอานะ
อืม
ตอนก็ทรงตัวเม็ดก็นี่อยู่หมูน่ะ
อันนี้น้อยโพด
มาแม่มาแม่เข้ามาเข้ามา
อย่าเจอ
ต้องซิมก่อนแม่ผู้ปิ้งซิมเบิ่งหนังหนัง
ยกโป้
จุ
คำใหญ่ๆไอ้
อืม
พักใส่เข้าไป
ก็ต้องให้ผู้เฮ็ดซิมเบิ่งก่อน
เป็นยังไง
เดี๋ยวเราวางยา
โอ้แซ่บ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 ย่างคักเลย
เออ
เจียวเจียวเจียวตัวกระเจียวคำคำเจียวใหญ่
แข่งกับอันเอียงก่อนดูเอียงก่อนอีสานพาสวบ
อ๋อ
ๆกินน้ำบ่
ผู้ใดก็คืออันที่กินนั่นนั่นบ่าวเองบ่าวเท่า
บ่าวเท่าก็คัก อันนี้บ่าวสาง
บ่าวอันนี้บ่าวสาง
โคโลเคเล
มาเลยมาเลยมาเลย
ทายลงทั้งทงนะสิบ่งามกว่าบ่
งามอยู่
ตอนหน่อยมันบ่แสบมันมูน
ป้าเขาว่า
มันบ่ได้จีบ่ได้แหง
ปลอมเช่นรุ่นนั่นติ
เอามันพลอยอยู่
นี่ก็หูที่เนี่ยแต่ว่า
โอ้ย
กินแล้วมาเนี่ย
กินเลยกินเลยลุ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 ย
เอาเน่เอาเน่เอา
ไปมามาละ
เอาหนังบ่
โอ้อุ้มดีๆนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนมืออุ้มไป
<laughs>
โอ้ยยังคือดูหน้าที่เถอะวะเด็กน้อยเขาได้ไปบัดนี้
เขาได้เขาได้มาลดมาลด
คำสองคำหมด
มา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 
เอานี่ย้ายไปทางผู้ช่วยพุ่นนะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
โอ้
โอ้อันนั้นบ่โอ้อันนี้
อย่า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 
พี่
เอาบ่เอาน้ำได้ไหม
เออ
เอาเบียร์จักแก้วก็พอแล้ว
มือหนึงข่อยกับสร้างนี่หัวจุ่มกันอยู่เนาะ <laughs> ยาแท้ๆเด้ติ
เตรียมมีด
เอามามา
จังสีได้ลุงหัด
เตรียมผ้า
เกิดอีหยังขึ้นหมู่เจ้าจัดการเลยเด้อ
จัดการยังล่ะ
จัดการแบบได้
เตรียมมีดใหญ่ๆยาวๆไว้นะ
ข่อยบ่เอาความผิดหยังจักอย่าง
บ่ล่ะมัน
ให้โนไปแล้วหมู่บ้านมื้อเช้า
เพิ่นบ่ไปเฮ็ดหยังให้เฮาสิเฮ็ดก็บ่ได้แล้วเนาะ
โอเคค่ะแม่
บ่เฮ็ดบ่เป็นหยังดอก
ที่การสับ
แต่ว่าระวังไว้จังซี่ก็ดี
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เขาบ่อยากให้มันเอาสิ่งบ่ดีเข้ามาในบ้านเฮา
ต้องไปเอาน้ำมันตั้ง
ต่อมีด
ยังเอามือมาดู
บักห่าอย่าไปเทียบใส่หลายกูสิคอแข็ง
ไปว่าเพื่อนอยู่คืนนี้
เอามือมา
จังไหนคือมาไว้แท้
พี่แล้วเนาะ ใส่คักบัด
ละฟ้า แม่แม่ สองคนเนี่ย เอามาแม่ พุ่นพุ่น
เอามาแม่ มาแม่
เทจังได๋มันเป็นฟองเนี่ย
ผู้ใดเอานำผมนี่
เอาเลย เอาเลย
ผมผู้เดียวตัวนี่ ท่านเอาบ่เอา เจ้าก็เอาบ่ เอาเอาก่อน
มา
บ่เอาขาของ
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ขาพญาตายเขาหมอ
อ๋อ เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวมันจะแสบ
เอากิน กิน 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 พี่น้องกิน กิน
จะเทหลายโพด
เอากินมัน
อยากอันไหน
หลายโพด
เอาหูว่ะ
หูก็ซ้ำกินติดยักษ์เนาะ
บ่เอาขาของบ่ได้ติแม่นบ่
ขางเขาแม่ นั่งยังไกล
แล้วสิว่าเสร็จ
ว่าเขาห้องไปนั่งใกล้ๆเขาหั่นน่ะ แม่ เขาบอกไปนั่งใกล้ๆนะ ไปนั่งใกล้ๆผู้สาว
นั่งใกล้ๆกันไหม
ครับ
เบอร์ผู้สาวเอิ้น
นั่ง นั่งตักบ่
เอาแม่
นั่งตักเด้อ กัด หลงกัดหูเขาซะ
ย้ายไปหาเมียก็สิได้ย้ายโลยาเหล้าความ
ว่าอย่าย้ายมา โดไผอยู่บ้านน่ะดีละ
เจ้าอยู่บ่นี่ เจ้าบ่
เจ้าเอาอันนี้บ่ เขาเจ้าบ่ ว่าข้อยกินข้าวเข้มข้อยหรอ
นับเขา
ข้าวเข้มจังได๋เดี๋ยวนี้ เอามา
ยกให้
แล้วเอาเกียร์ใส่แล้วเขาก็มานะ
โอ้ย
เอาตอนหนึ่งกับบ่ล้างว่ะ
กินข้าวเจ้านะ
มาใส่เกลือเนาะ
ตักมาให้ลูกกับพ่อมันได้เป็นหยังเขา
ล้างเนาะ
ตักมาให้จานด้วยเขา กินนำกันก็ได้
มัน
กับลูก
ล้างออก มันหมด
เอาอ่ามาแม่
ยืดถึงหมดเหรอ
ลงมา ลงมา
เนี่ย
หามาปูนี่อีกบ่ สาดอยู่ไสอีกยัก
เอานี่นั่งเบิดกันอยู่นี่
เอาตอนไหน
อ่า ของนั้นก็เบิดกันไป
นี่บรรยากาศ ทางใต้ก็เขาเริ่มเขียวแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
หอมทองไอ้
หลายบ่นี่
ตะเว็นกำลังตกดิน
บอกมาทางเพ
โอ้ เพิ่นนั่งใกล้ผู้สาวเพิ่น
บอก
เออ ไปรับมาตั้งแต่พุ่นเด้นี่แหม
จูงมือย่างมากันอยู่
ขอขนขาแหน่ บ่มีดอกว่าซั่น
ขอของดีก็บ่มี
เราน่าจะมีผักอยู่ดอก มาให้แล้วนะ
มันเป็นยังมารัก
อ้าว ขอบคุณ มื้อนี้พี่น้องมากินข้าวซุมกัน
เดี๋ยวแบ่งให้มันไปจักหน่อยก็ได้ดอก
เลี้ยง
โอ้ บอกตักมาก็เป็นเนาะ
วันเกิดเฮงๆ ก่อน
เออ